อาจารย์คฑาเผย 5 ราศีเฮงยืนหนึ่ง รับดาวพฤหัสย้าย ครั้งสุดท้ายในปีพุทธศักราช 2564 สู่ราศีกุม ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 เวลา 22:11 น.พร้อมคาถาบูชาดาวพฤหัสเสริมมงคล เมื่อไม่นานมานี้อาจารย์คฑาชินบัญชรได้ออกมาเผยถึง 5 ราศีเฮงยืนหนึ่งรับดาวพฤหัสย้าย ครั้งสุดท้ายในปีพุทธศักราช 2564 สู่ราศีกุม โดยในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 เวลา 22:11 น.ดาวพฤหัสย้ายครั้งสุดท้ายของปี 64 โดย 5 ราศีคือ ราศีกุม เฮงยืนหนึ่งเรื่องผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนให้มีช่องทางธุรกิจใหม่ ราศีพฤศจิกเฮงยืนหนึ่งเรื่องของการขาย การตลาดและธุรกิจออนไลน์ ราศีกันเฮงยืนหนึ่งเรื่องธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม ผู้หญิงเด่นเรื่องความสัมพันธ์ ราศีธนูเฮงยืนหนึ่งเรื่องความรัก ธุรกิจค้าแบรนด์เนม ของสวยงาม เครื่องประดับ และราศีสุดท้ายคือราศีมิถุ เฮงยืนหนึ่งเรื่องโชคลาภ คนโสดจะได้พบเจอจากคนรักกับการเดินทาง สำหรับคาถาบูชาดาวพฤหัสให้ตั้งนะโม3จบ คาถาบูชาดาวพฤหัสให้สวด19จบคือ พระสัมสัมวิสเทพะ ตามด้วยคาถาปูเรนตัมโพธิสัมภาเล นิพันตัง โมระโยนิยัง เยนะ สังวิหิตาลักขัง มหาสัตตัง วเนจลา จิลสัง วายมันตาปิ เนวะสิกขิตสุคันหิตุง พมมันตันติ อักขาตัง ปริตตัน ตัมพยานมะเห เตรียมการไหว้คือ 1. ธูป5ดอก หรือ 19 ดอก เทียนสีเหลืองหรือสีส้มเป็นคู่ 2. ผลไม้สีเหลืองสีส้ม เช่น ฟักทอง กล้วย ขนุน และข้าวโพด 3. ดอกดาวเรือง 19 ดอก 4. องค์พระประธานปางสมาธิหรือว่าหลวงพ่อโสธร 5. หันหน้าทางทิศตะวันตก เคล็ดลับการเสริมมงคลให้ทำบุญกับพระสงฆ์ที่อาพาธหรือทำบุญบ้านพักคนชรา หรือว่ามอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ยากจน